ความน่าจะเป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า probability นะคะ มีสูตรดังนี้ก็คือ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส พี อี คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะ E มาจากคำว่า event ก็คือเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจ S มาจากคำว่า sample space คือผลลัพธ์ทั้งหมดจากการทดลองสุ่มแล้วก็มีตัว n เล็กๆข้างหน้านี้ n คือจำนวน เวลาเราแสดงวิธีทำหาผลลัพธ์ทั้งหมดจากการทดลองสุ่มออกมาแล้ว เราก็นับว่ามีกี่แบบนะคะ เอ่อ เหตุการณ์ที่โจทย์สนใจมีกี่แบบ แล้วเราก็นำตัวเลขเหล่านั้นมาแทนในสูตรนั่นเองนะ คำว่าการทดลองสุ่มเด็กๆจะต้องให้ความสำคัญนะคะ และจะต้องเข้าใจด้วยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนที่มาของวิชานี้เลยนะคะ การทดลองสุ่มก็คือการกระทำใดๆที่มันมีผลลัพธ์ไม่แน่นอน เราอยากได้แบบนี้ แต่เมื่อเราทำลงไปผลลัพธ์มันอาจจะเป็นแบบนี้หรือไม่ได้เป็นแบบที่เราต้องการก็ได้ อย่างเช่นการเสี่ยงโชค การทายผลการแข่งขัน การจับสลาก อย่างเช่นว่าเด็กๆนะ ไปงานกาชาด ไปจับสลาก อยากได้รถมอเตอร์ไซค์ อยากได้ตู้เย็น อยากได้พัดลม พอไปจับแล้วผลปรากฏว่า ได้อะไรคะ ได้มาม่าปลากระป๋องสไลด์อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า หรือว่าจะเป็นการโยนเหรียญ การหยิบไพ่ การทอดลูกเต๋า การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และความน่าจะเป็นนี้ก็จะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ ถ้าเราหาความน่าจะเป็นแล้วมีค่าเป็นศูนย์หมายความว่าเหตุการณ์นั้นๆจะไม่เกิดขึ้นเลย ไม่มีทางเกิดขึ้นเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นทศนิยมตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็คือมีโอกาส เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นหนึ่งก็คือ ความน่าจะเป็นของโจทย์ข้อนั้นหรือสิ่งนั้นที่เราต้องการอยากรู้มันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ มันเกิดขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างที่หนึ่ง ถ้าโยนเหรียญสามเหรียญหนึ่งครั้ง จงหา ข้อที่หนึ่งผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งหมด ข้อที่สองเหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหน้าก้อยอย่างน้อยสองหน้า เด็กๆดูดีๆนะ ผลลัพธ์เขาไม่ได้บอกว่าจำนวนไม่มีคำว่าจำนวนข้างหน้า ผลลัพธ์นะคะ ตรงนี้คือ S ไม่ใช่ เอ็น เอส นะ และเหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหน้าก้อยอย่างน้อยสองหน้า ไม่มีคำว่าจำนวนนะ แสดงว่าตรงนี้คืออะไรคะ ตรงนี้คือ E นะคะ แสดงวิธีทำและหาเฉยๆ ไม่ต้องนับจำนวน ไม่ต้องแทนในสูตรนะคะ โอเค มาดูกัน สามเหรียญ อันนี้เหรียญที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นไปได้ทั้งหัวและก้อย อ่า เหรียญที่สอง และเหรียญที่สาม อันนี้คือแผนภาพที่ทำให้ดูนะคะ ถ้าโยนสามเหรียญนะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ S หรือ Sample Space นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ทั้งแถบเลยไล่ลงมานะคะ วิธีดูดูยังไงนะคะ ดูยังไง หัว หัว หัวนะคะ ได้อันนี้แล้วนะคะ หัว หัว ก้อย หัว ก้อย หัว หัว ก้อย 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 หัว หัว ก้อย หัว ก้อย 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 หัว ก้อย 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 นะคะ เหรียญส่วนมากจะใช้สัญลักษณ์สองตัวนี้นะคะ หัวใช้แทนด้วย H นะคะ นี่ ที่มาจากคำว่า head ที่แปลว่าหัว นะ อันนี้หัว T ก็คือมาจากคำว่า tail ที่แปลว่าก้อยนะคะ หรือหางนั่นแหละนะคะ แต่ใช้แทนก้อยนะ เราได้ S แล้วนะคะ ไม่ต้องนับจำนวนนะลูกนะ เพราะว่าในโจทย์ไม่ได้มีคำว่าจำนวนนะ ทีนี้ E เหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหน้าก้อยอย่างน้อยสองหน้า หน้าก้อยอย่างน้อยสองหน้า เป็นสามก็ได้ใช่ไหม อ่ะ คุณครูจะวงกลมนะคะ ตัวนี้ใช่ไหม ช่วยกันคิดนะ ก้อยอย่างน้อยสองหน้า และก้อยก้อยก้อยนะ หัวก้อยก้อย ก้อยหัวก้อย ก้อยก้อยหัว ก้อยก้อยก้อยนะ อันนี้คือ E นะ ถ้าเราจะมาเขียนสวยๆให้อยู่ในรูปของเซตก็ได้นะคะ วิธีการเขียนก็คือ เขียนแบบนี้นะคะ Sample space หัว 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 ก้อย หัว ก้อย หัว หัว ก้อย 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 หัว หัว ก้อย หัว ก้อย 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 หัว และก้อย ก้อย ก้อย แล้วก็ปิดด้วยวงเล็บปีกานะคะ แบบนี้นะ เขาเรียกว่าเซตนะลูกนะ เดี๋ยวหนูขึ้นม สี่ หนูก็จะได้เรียน ทีนี้ E E ของเรานะคะ หัว ก้อย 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 หัว ก้อย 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 หัว และก้อย ก้อย ก้อย และปิดวงเล็บปีกา นี่ได้แล้วนะคะ เป็นเรื่องการหาความน่าจะเป็นก็จริงอยู่ แต่เราจะต้องดูว่าโจทย์อะเขาให้หาอะไร บางทีเขาไม่ได้หาความน่าจะเป็นนะ เขาให้หาแบบเนี้ย เขาให้หาผลลัพธ์ทั้งหมด ที่อาจจะเกิดขึ้น เอ่อ โทษที ผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งหมดจากการทดลองสุ่มนั้นๆ หาเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจนะคะ หรือจะหาจำนวน คือพอเราทำแบบนี้ ถ้ามันมีคำว่าจำนวนเราก็นับเลยว่ามีกี่แบบ ก็ใส่เป็นตัวเลขแบบนี้นะ ตัวอย่างที่สอง ทอดลูกเต๋าสองลูก หนึ่งครั้ง จงหาจำนวนเหตุการณ์ที่ลูกเต๋ามีแต้มเหมือนกัน และโอกาสที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองเป็นจำนวนเฉพาะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆวิเคราะห์โจทย์ แล้วเราก็เอาสัญลักษณ์เนี่ยแทนลงไปในประโยคนั้นๆไว้เลย มันจะได้ง่ายว่าไอ้นี้คืออะไรนะคะจำนวนเหตุการณ์ นี่มีคำว่าจำนวนก็ต้องเป็น n แน่นอน n e หนึ่ง นะ ลูกเต๋ามีแต้มเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราทำไปทีละขั้นตอนนะคะ ก่อนทุกสิ่งอย่างก่อนที่เราจะทำอะไร เราจะต้องหา sample space ก่อนเสมอนะคะ ลูกเต๋าสองลูก แยกเป็นสีดำกับสีแดงให้ดูอย่างชัดเจนในตารางนะคะ ลูกที่หนึ่งและลูกที่สอง เราจะโยง เราจะจับคู่ให้ครบทุกๆกรณีที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ มีจุดแต้มให้ดูแล้วนะคะ ลูกที่หนึ่งแต้มหนึ่งคู่กับลูกที่สองแต้มหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งต่อไปโยงไปหนึ่งสอง หนึ่ง สาม ไปเรื่อยๆจนครบ ก็จะเป็นหนึ่ง หก เช่นเดียวกัน สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก นะคะ ทำแบบนี้จนครบ สาม สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม ไปเรื่อยๆจนถึงหกนั่นแหละนะ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก หก แล้วครูก็ได้เขียนเป็นเซตให้ดูแล้วนะคะ ในวงเล็บปีกกาเป็นข้างในจะเป็นคู่อันดับแบบนี้นะคะ นับแล้วมีทั้งหมด สามสิบหก แบบ อ่า เอ็น เอส ก็จะได้ สามสิบหก นะ อ้าว ทีนี้เราทำอันนี้ไว้ก่อน ทีนี้เราก็มาดูที่เมื่อเราได้ S แล้วเราก็ไปดูที่ S ว่าใน S อ่ะมันมี อี หนึ่งไหม คือมันมีลูกเต๋าที่แต้มเหมือนกันไหมนะคะ แต้มเหมือนกันมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า และ หก หก นะเราก็มาเขียนแยกนะคะ อันนี้คือทำให้ดูอย่างละเอียดนะ สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า และ หก หก มีทั้งหมด หก แบบนะคะ เอ็น อี หนึ่ง เท่ากับ หก นะคะ เอ็น อี หนึ่ง ที่เราใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือจำนวนเหตุการณ์ที่ลูกเต๋ามีแต้มเหมือนกันนั่นเองนะคะ ทำไมต้องใช้สัญลักษณ์แทนนะคะ เพราะว่ามันจะสะดวกเวลาที่เด็กๆไปทำโจทย์ที่เป็นปรนัยหรือที่เป็นกขคงเนี่ยนะ แล้วเด็กๆมันจะง่ายมันจะสั้น แต่ถ้าเด็กๆจำแบบว่าที่มันเป็นข้อความยาวๆ เด็กๆก็ต้องมานั่งเขียนเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ ซึ่งมันเสียเวลาเนาะ อ่ะต่อไป สิ่งที่จะต้องหาอีกคือโอกาสที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองลูกเป็นจำนวนเฉพาะ ในโจทย์ข้อนี้ไม่มีคำว่าความน่าจะเป็นเลย ไม่มีเลย ทำยังไงดี ไม่ต้องตกใจนะคะ มันมีคำว่าโอกาสนี่เองนะคะ คำว่าโอกาสนี่แหละ เขาใช้แทนความน่าจะเป็นในในบางข้อในบางโจทย์นะคะ เราก็ได้ S แล้ว เอ็น เอส ได้แล้ว ทีนี้ อี สอง คือแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองลูกเป็นจำนวนเฉพาะ เออ นี่ อี สอง นะคะ จำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดคือเลข สอง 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 สาม สอง ห้า สาม สอง สาม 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 ห้า ห้า สอง ห้า สาม และ ห้า ห้า นับซิมีกี่แบบ N E สอง เท่ากับ เก้า โอเค ทีนี้ก็มาหาความน่าจะเป็น P E สอง นะคะ P E สอง นะ เก้า ส่วนสามสิบหก นะ ตอบให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ P E สอง เก้า หนึ่ง เป็นเก้า เก้า สี่ สามสิบหก โอเค ได้แล้วนะคะสำหรับตัวอย่างที่สองนี้ ถ้าโยนเหรียญหนึ่งเหรียญและทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกพร้อมกันหนึ่งครั้ง จงหาความน่าจะเป็นที่เหรียญจะออกหน้าก้อยและลูกเต๋าออกแต้มคี่ เหรียญออกหน้าก้อยและลูกเต๋าออกแต้มคี่ ตรงนี้คือ E นะ ดูรูปภาพด้านซ้ายนะคะ มีเหรียญหน้าหัวและหน้าก้อยหนึ่งเหรียญนะลูกนะไม่ใช่สองเหรียญแต่ครูให้ดูว่าครูให้หนูดูว่ามันมีหน้าหัวนะคะ และหน้าก้อยนะคะ อันนี้คือหนึ่งเหรียญ นะคะ ตามโจทย์นะ แล้วก็ลูกเต๋าข้างล่างนะคะ มีหกแต้มนะคะ ลูกเต๋าก็หนึ่งลูกนะ ทีนี้ เราจะมาโยงมาจับคู่กันนะ เหรียญมีหน้าหัวและหน้าก้อยนะ ให้ดูทั้งซ้ายและขวานะคะ เชื่อมโยงไปนะคะ จากคำพูดของครูด้วยนะ เอาหัว คู่กับแต้มหนึ่งก็เป็นหัวหนึ่ง แล้วก็ต่อไปหัวสอง หัวสาม หัวสี่ หัวห้า และหัวหกนะ และหัวหก เช่นเดียวกันก้อยก็เหมือนกัน ก้อยก็โยงแบบเดียวกันนะคะ ก้อยหนึ่ง เอาใหม่เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี อ่าใช้สี เหลืองก็แล้วกันนะ ก้อยหนึ่ง ก้อยสอง ก้อยสาม ก้อยสี่ ก้อยห้า และก้อยหก แบบนี้นะคะ โยงให้ครบนะ นับทั้งหมดมี สิบสองแบบ โอเค ทีนี้ E เราจะวงกลม E นะคะ วงกลมใน S เลย ใน S ที่เราทำเซตไว้นะคะ เหรียญ ออก ก้อย ลูกเต๋า ออกเลขคี่ ก้อยเลขคี่ได้แก่ ก้อยหนึ่ง ก้อยสาม และก้อยห้า อ่า เราก็มาเขียนเป็นเซตอีกทีนึง ก้อยหนึ่ง ก้อยสาม ก้อยห้า เวลาเด็กๆทำโจทย์ที่เป็นปรนัยหรือเป็นกขคงนะคะ ก็ไม่ต้องทำละเอียดขนาดนี้นะคะ ก็ทำให้สั้นที่สุดนะ ก็วงกลมแล้วก็นับ ว่ามีกี่แบบแล้วก็เอาไปแทนเอาเลขไปแทนในสูตรได้เลย แต่ว่าที่ครูทำให้ดูก็คือเป็นการแสดงวิธีทำอย่างละเอียด ถ้าเด็กๆทำใบงานหรือว่าทำข้อสอบที่มันเป็นข้อสอบอัตนัย เต็มรูปแบบนะคะ ก็ใช้วิธีนี้นะ เอ็น อี สาม พี อี เข้าสูตรเลย เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ทำให้เป็นส่วนอย่างต่ำที่สุด สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สี่ สิบสอง โอเค จบ